สวัสดีค่ะ ดิฉัน warangkana วิชาศรีตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ True Sphere สาขาบุพอร์ตหัวหิน ขออนุญาต Live Demo ประจำวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ Samsung Galaxy Z Flip 6 ให้น่าสนใจและเห็นภาพชัดเจนค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ วันนี้ Sphere เก็ตขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์ Samsung ให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการดีไซน์ของ Samsung Galaxy Z Flip 6 นั้นน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ ขออนุญาตค่ะ สำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 6 นะคะ มีการดีไซน์รูปโฉมที่โมเดิร์นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสันนะคะ มีให้เลือกถึง 4 เฉดสีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี Yellow สี Blue สี Mint และสี Silver Shadow ค่ะ เพียงแค่สีสันก็อยากใช้งานแล้วใช่ไหมคะ ยังมาพร้อมกับความจุนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานมากๆเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นความจุอยู่ที่ 256 กิกะไบต์และสูงสุดอยู่ที่ 512 กิกะไบต์ค่ะ และนี่นะคะเป็นรูปโฉมของ Samsung Galaxy Z Flip 6 ที่ Sphere เก็ตจะมาแนะนำในวันนี้ค่ะ ซึ่งมีการดีไซน์รูปโฉมแบบใหม่นะคะ มีความบางเบาเล็กกระทัดรัดและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณนะคะสามารถที่จะใช้งานสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอนอกนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะอ่านข้อความตอบแชทได้ในทันทีค่ะ หรือถ้าหากคุณนะคะต้องการที่จะนำ Samsung Galaxy Z Flip 6 ขึ้นมาถ่ายเซลฟี่ อยู่ท่ามกลางทะเลและต้องการที่จะถ่ายคู่กับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนะคะ ก็เพียงแค่หยิบสมาร์ทโฟนของคุณขึ้นมาค่ะ และก็เปิดไปที่กล้องนะคะ เพื่อทำการใช้งาน กล้องหลักที่มีความคมชัดนะคะ สูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซล คุณก็จะได้ภาพที่คมชัดและสวยงามในทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ Samsung Galaxy Z Flip 6 ค่ะ ยังมาพร้อมกับขนาดหน้าจอหลักนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว ซึ่งจะทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เล่นเกมได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้น หรือรับชมภาพยนตร์ดูหนังฟังเพลงได้อย่างเพลิดเพลิน ด้วยขนาดหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ Samsung Galaxy Z Flip 6 ค่ะ ยังมาพร้อมกับจุดเด่นของแบตเตอรี่ที่มีความจุมากถึง 4,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินกับ Samsung Galaxy Z Flip เครื่องนี้นะคะ อย่างเต็มอรรถรสกับควบคู่นะคะ กับชิปประมวลผลค่ะ Snapdragon 8 Gen 3 ที่จะทำให้คุณนะคะ ดูหนัง ฟังเพลง พูดคุย ตอบข้อความ หรือว่าเล่นเกมได้อย่างเพลิดเพลินตลอดทั้งวัน ไม่ว่าเป็นในเรื่องของการฟังเพลงนะคะ ที่ได้ฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดถึง 68 ชั่วโมง หรือดูวิดีโอนะคะ ได้ยาวนานสูงสุดถึง 23 ชั่วโมง และนี่นะคะจะเป็นจุดเด่นและประโยชน์ของ Samsung Samsung Galaxy Z Flip 6 ที่โซเฟียเก็ตมาแนะนำในวันนี้ค่ะ และถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อโซเฟียเก็ตได้ที่ทูโซเฟียสาขาวิวพอร์ตหัวหินค่ะ วันนี้โซเฟียเก็ตขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ